ครับวันนี้ผมจะสอน ออกจากเบ minecraft เบต้าสมมติคนที่เราอยู่ในช่องแล้วก็นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเข้าเบรุ่นเบต้านะครับ นี่ผมก็จะมาสอนออกนะครับ นี่มาครับ มันก็จะมีสองอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีสองอย่างนะครับ ให้เรากดคำว่าออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดไปเลยนะครับ นี่มันจะอย่างนี้แล้วมันก็จะ บอกว่า ออกจากโปรแกรมเบต้าใช่ไหม หากคุณออกจากโปรแกรมนี้ต้องทดสอบการติดตั้งและแอปรุ่น และติดตั้งเวอร์ชัน สถานะ สถาน สถา เอ้า พุ่งออก ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราให้กดออกเลยนะครับ นี่ครับ พอกดออกนะครับ มันก็จะรอนะครับ นี่ครับจะให้มันจะเป็นแบบเบต้าที่ครับเสร็จแล้วเราก็กดออกเราก็คงแกรมนะครับเราก็เข้าเบต้าใหม่นะครับแล้วนี่ครับดูจุดที่เราสวัสดีครับนี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นเบต้านะครับ